ร้านร่มไม้ชายน้ำนะคะ อาหารอร่อย ป้าน้องมาถึงแม่น้ำจันทบุรีนะคะ เพื่อนพามากินข้าวที่ริมแม่น้ำค่ะ ป้าน้องจะมาเลี้ยงรุ่นค่ะ รุ่นสมัยจบม หก ปี สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ เลี้ยงพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้เพื่อนพามากินข้าวที่ริมแม่น้ำจันทบุรี รู้จักค่ะ อันนี้มาริมแม่น้ำเอ่อจันทบุรีนะคะ วันจะมาเลี้ยงรุ่นพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อนพามาทานอาหารนี่นะคะ อันนี้ลูกจากนะคะ เคยเห็นไหมคะ ลูกจากนะคะ อันนี้เขาพอแก่ได้ที่แล้วเขาจะไปเฉาะ แล้วก็เอาเนื้อมันไปเชื่อมค่ะ อันนี้อีกพวงหนึ่งค่ะ ลูกจาก อันนี้ดอกเล็กๆมันค่ะ เนี่ยค่ะ มันอยู่ที่ต้นนะคะ จากค่ะ เห็นไหมคะ เขาออกจากต้น นี่คือต้นจากค่ะ นี่นะคะ ลูกตาก ลูกจากเมื่อกี้ที่ไปถ่ายที่ต้นนะคะ นี่เขามาทำอาหารหวานค่ะ เขามาร้อยแก้วค่ะ
ขนม
หากินยากมากนะคะ เนี่ยหากินยากมาก
ลูกตาลในน้ำเชื่อม
ค่ะ ลูกจากร้อยแก้วค่ะ
ลูกตาลลูกจาก
เนี่ยค่ะ อ๋อเขาใส่มะพร้าวอ่อนขูดด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ ใส่มะพร้าว
อ๋อนี่ไงมีมะพร้าว
พัฒนาแล้วนะ
มากินกันนะคะเคยกินไหมคะ
พัฒนาเหรอไม่ใช่มั้ง
ลูกจากอร่อยอร่อยค่ะ หอมมากเลยค่ะ
โอ้
อร่อยมาก ซื้อกลับบ้านกัน เป็น เป็นถุงเลยค่ะ น้ำพริกไข่ปูนะคะ ทำจากปูดำนะคะ อันนี้อะไรผัดกะวานนะ
ยำจ้ะ
อันนี้ยำ ยำอะไรอะ
เห็ดสามอย่าง
สามเห็ด
ยำเห็ดสามอย่างใส่กุ้งน้ำพริกเผาป่ะเนี่ย เขาบอกร้านนี้อร่อยค่ะ
เปล่า
ปลากระพงต้มกะวาน ปลากระพงขาว
ถูกต้อง ถูกต้อง
เนี่ยค่ะ กะวาน หอมค่ะ